วันนี้นะคะจะขอเป็นเด็กป๋าหน่อยค่ะ
หืม
ไหนป๋าทำเสียงแมงสาบ
หืม ฮะ
จุ๊บแจงพี่กลัว
มีสไลเดอร์ด้วย
พูดจริงปะเนี่ยสไลเดอร์ยังมีอยู่ปะเนี่ย
เออ หมาป่าพูดจบพวกกระโจนเขาขย้ำแกะกินไปหมด
รู้สึกเจ็บคอไปหมดเลยหอนทั้งวันเลยอะ
Ride for Hero ส่งสุขเคลื่อนที่
วันนี้นะคะจะขอเป็นเด็กป๋าหน่อยค่ะป๋าค่ะป๋าป๋าเลี้ยงหนูหน่อยสิครับ
มีสาวๆชวนเที่ยวเป็นเรื่องดีเหลือเกินเนี่ย
ป๋า
ใช่ไหมเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาแล้วทำไมมีข้าวหลามอะไรตรงๆตรงนั้นนะป๋า
มีแค่มีแค่นี้อยู่ในถุงเหรอ
ป๋าขึ้นรถก่อนเดี๋ยวเราพาไปหาส่วนตัว
ชอบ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 
เชิญค่ะป๋าเชิญค่ะสวัสดีนะคะอีกรอบนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ป๋าเต็ดนะคะ
เราไม่ได้เจอกันเนี่ยน่าจะเป็นสิบปีเลยนะตอนนั้นผมทำรายการ Fat Radio เจี๊ยบเพิ่งจะได้ตำแหน่งนางสาวไทย
โอ้จะจำได้แล้วจะจำได้แล้ว
เราเชิญเจี๊ยบมามอบรางวัลศิลปินหญิงยอดยอดเยี่ยมอะไรประมาณ
เออจะมาให้พี่ปามี่
นั่นแหละ
ตอนนั้นน่ะจะคนเรียบร้อยเลยเอาจริงตอนที่เจออะ
เป็นกุลสตรีไทยมากโอ้
แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้เหมือนเจอพี่ชายของไอ้น้องเจี๊ยบคนนั้น <laughs> ตอนนี้เหมือนเจอไอ้เจี๊ยบอ่ะ
ไม่ต้องเรียกหมอละ ไอ้เจี๊ยบไอ้เจี๊ยบ
อันนี้ค่ะป๋า
ครับ
จะไม่ได้พาป๋ามาเล่นน้ำใส่บิกินี่จ้อแจ๊ะกันแต่เจ๊ว่าจะพาป๋าไปทำความดี
หืมหืม
ป๋ามีพรสวรรค์ทางเสียงเป็นเทพแห่งเสียง
โอ้โห คือเขาใช้เสียงยังไงนะ
คืออ่ะเฉลยเลยว่าเขาอ่ะเป็นคนตาบอดเขาตามองไม่เห็น
อ่าฮะ ไงนะ อ๋อ
อืมแล้ววันนี้เราจะไปอ่านนิทานให้เขาไว้ฟัง
เฮ้ยเชี่ยวชาญมากเรื่องนี้
อุ้ยจริงป่ะไหนป๋าทำเสียงไก่ได้ไก่
อืม ฮะ ขอให้บอก
เอาหมาหอนเอาหมาหอนได้แล้วได้ได้
เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง
อ่ะงั้นเอา
ปลาบูนี่ปลาบู
สงสารแต่แม่ปลาบู
ว่าว่าปลาบูอะไรร้อง
อ่ะงั้นเอาเสียงแมงสาบ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ได้แล้วโรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยา
โรงเรียน ถึงแล
เอ้อ
ว อุ้ยเด็กรอรอน่ารักเลยอ่ะอ้
โอ ยมาตั้งแถวกันด้วูยเออใช่ได้ยินเสียงรถแล้ว
ุ้ยเอ็นด ไปยิ้มด้วยยิ้มหน่อยสงสัยได้ยินเสียงรถ สวัสดีค่ะ อ๋อ
ครับ
ป๋าตัวจริง
อุ้ยรู้เหรอนี่เสียงใคร
หมอเจี๊ยบ
โอ้ อันนี้เสียงใคร หมอพรทิพย์
มองมาดิ
หมออะไร
หมอเจี๊ยบ
ไม่จริงว่ารู้จักเราด้วยเหรอเสียงดูเป็นคนสวยไหม
อย่าให้ตอบเลยครับอย่าให้ตอบเลยครับ ผมคิดว่าพี่สวยอยู่แล้วครับ
เออน่ารักน่ารักน่ารักอ่ะเห็นคุณครูบอกว่าจะมีกิจกรรมให้ทำอะไรบ้างนะคะ
โอ้โห น่ารักอ่ะ
วันนี้เราเตรียมกิจกรรมไว้ต้อนรับทีมงานนะให้พี่ๆได้สัมผัสว่าถ้ามองไม่เห็นจะเป็นอย่างไร
ค่ะ มีวิธีแนะนำการช่วยเหลือคนตาบอดยังไงบ้างคะ
วิธีที่ดีที่สุดคือการให้คนตาบอดจับข้อศอก
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่แตะก่อนเนี่ยอยู่ดีเราไปจับมือเขากระชากอย่างเงี้ยเขาจะตกใจไง
อ่า เขาจะตกใจ อ๋อ
เดี๋ยวเอาไม้ฟาดแทนอะไรอย่างเงี้ย ไปเราเริ่มกันเลยดีกว่า
ก็ทำไมไม่เอาผ้าคลุมหัวไปเลยครับ
ครับ
แจ้งหนูกลัว
คิดถึงบันไดหรือยังครับได้จับราวบันได
ครับ
แจ้ง
เฮ้ยเจี๊ยบเป็นบันไดวนเนี่ยเจี๊ยบได้จับราวบันได
แจ้ ง
อันนี้ประตูนะคะ อันนี้จะมีทาง
อ๋อ
ระดับเป็นสไลเดอร์ตรงก้าว
พูดจริงปะเนี่ยสไลเดอร์เหรอ เอาไม่ใช่เหรอสไลเดอร์ยังมีอยู่ปะเนี่ย
เออ
เฮ้ยเจี๊ยบก้มเพดานต่ำก้มลงก้มลง
มีการ
เจี๊ยบก้มลงอีกก้มลงอีกระวังหัวก้มลงเตี้ยๆเลย
ป๋านะป๋า
อุโมงค์อุโมงค์
นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
มีลวดหนามด้วยเจี๊ยบลวดหนาม
โอ้ย
ก้าวขึ้น
อันนี้เป็นทาง slope
ครับ อ๋อให้นั่งครับ
ป๋ารู้สึกไงบ้างฮะ
ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยครับ
พูดจริงปะเนี่ย
อันนี้จะมีประตูนะคะ เป็น
ครับ
หมอแย่ หมอแย่
ฝั่งหนึ่งก็เป็น
ก้มลงก้มลงประตูเตี้ยเออก้มลงก้มลงก้มลงโอเคโอเค ก้มอย่าเพิ่งเงยสิเดี๋ยวโดนข้ามลวดหนามข้ามโอเค
ป๋านะป๋า
อุโมงค์อุโมงค์
ข้ามอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งโอเค
ให้จับพนักเก้าอี้
เอานั่งนี่
ยาย
คือจักรแล้เนี่ยเปียกหมดเลยเหรอ ไปไปนวดเถอะเมื่อกี้ไม่ไหวแล้วย่อเยอะเหลือเกินเมื่อกี้ใครบอกให้เราย่อเนี่ย
เจี๊ยบก้มลงอีกก้มลงอีกระวังหัว ก้มลงก้มลงก้มลงประตูเตี้ยเออก้มลงก้มลงก้มลงโอเคโอเค เย้
อ่า
โหนี่เขาเริ่มกดผมแล้วฮะเห็น
อุ้ยแรงเขาดีมากเลยอะ
จริงฮะ
เวลาลูกค้ามานวดเนี่ยเราก็จะถามมีโรคประจำตัวไหมเช่นพวกความดันโลหิตหัวใจ
อ๋อ ที่พูดมาเมื่อกี้มีครบหมดเลยครับ
แพ็กเกจ หนูนวดสบายมากเลยอะไม่มีเงินมาวันนี้เราเลยมอบเป็นข้าวหลามที่ป๋าไปซื้อมาเป็นค่าแรงให้พี่เขา
ครับ เป็นของฝากพิเศษฮะอ่าระวังหกนะฮะ
มีงานฝีมือใช่ไหมโอ้ หักอย่างนี้เลยเหรอคิดดูดิแค่เจี๊ยบกับป๋าทำอันเนี้ยเราใช้เวลาประมาณสามร้อยหกสิบห้าวัน
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันหาไม่เจอ
ลืมอ่ะ
เอาถ่านหายไปไหนอะ ถ่านอยู่ไหน ตัวน้อยอยู่ไหน
ใช่
ช่วงนี้นะคะพอดีเลยค่ะน้องเขามีกิจกรรมไลฟ์ค่ะป๋าเต็ดเพื่อรับบริจาคช่วยจัดรายการให้น้องเขาได้ไหมคะ
โอ้ยินยินดีมากเลยครับ
เรียกเพื่อนฝูงป๋าป๋าด้วยกันมาบริจาควันนี้เอายอดสักสิบสองล้าน
ได้เลยได้เลย โอเค ฮัลโหล test <laughs> สวัสดีครับพบกับการแสดงสดอันยิ่งใหญ่ของสุดยอดวงดนตรีนักเรียนของโรงเรียนนี้นะครับในนามของ เอส บี Band สามารถร่วมบริจาคนะครับเพื่อสมทบทุนได้ที่เลขบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะฮะน้องบัญชี
หกหกเก้าสองหนึ่งศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดสี่
สามารถบริจาคมาได้เลยนะครับ
พิธีกรสองสาว
ชื่อสีน้ำมากับแจงแล้วก็มากับเจี๊ยบแม่
เจี๊ยบเออ เฮ้ยได้ด้วย
ว้าว
เออมาแล้วเว้ย เจี๊ยบค่ะเจี๊ยบค่ะหนูชื่อเจี๊ยบมาจากที่บ้านมาจากแจนลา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 
หมายเลขเจ็ดเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนขอบคุณมากครับ
<laughs> แล้วก็มีคนเข้ามาดูการถ่ายทอดสดแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยว
โอ้ยเสียงดีสุดๆค่ะ
พี่จะเลือกตัวอย่างบางส่วนอ่านคอมเมนต์ให้ฟังนะครับมีคุณโชคอนันต์นะฮะบอกว่าโอ้ภาพกระตุกครับอ่ะคุณโชคอนันต์ทำไมเป็นคนอย่างนี้คุณโชคอนันต์ก็จ่ายค่าเน็ตบ้างนะฮะเน็ตที่บ้านคงจะไม่ค่อยแรงนะฮะ <laughs> คนต่อไปโอ้ยคนนี้สำคัญมาก
ใครใครคะใครคะ
ดีเจนุ้ยรู้จักดีเจนุ้ยไหมดีเจนุ้ยบอกว่าร้องเพราะมากๆฝากบอกน้องๆว่าดีเจนุ้ยฟังอยู่นะครับ
โอ้
ทักทักดีเจนุ้ยหน่อย
ยดีใจไหมคะ
อ่าน้อง
สวัสดีค่ะดีเจนุ้ยค่ะ ว่างๆมาเที่ยวก็ได้นะคะ
อ่า
เออฝากบอกดีเจนุ้ยเลยนะคะช่วยสมทบทุนเข้า
ใช่
อิ่มบุญอิ่มใจนะคะ
แล้วถ้าจะให้ดีดีเจนุ้ยช่วยจ่ายค่าเน็ตให้คุณโชคอนันต์ด้วย
อ่า
คุณโชคอนันต์ภาพจะได้ไม่กระตุก
มาถึงภารกิจหลักค่ะป๋าเต็ดนั่นก็คือการที่เราจะไปเล่านิทานอัดเทปไว้ให้น้องๆฟังแต่ก่อนที่เราจะไปอัดเราก็ต้องดูก่อนว่าเออคนฟังของเราอ่ะเขาชอบโทนไหนกลุ่มนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะน้องๆ
ครับ อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวคอมเมนต์ได้เลยนะคะว่าอยากได้สไตล์ไหนเริ่มซ้อมเลยนะอ่ะป๋า
โอเคแกะฝูงหนึ่งอาศัยอยู่อย่างสงบสุขมานานต่อมามีหมาป่าฝูงหนึ่งหวังจะจับแกะกิน
ข้าว่าพวกเรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่าส่งพวกเจ้าก็ส่งหมาแกะส่งหมาแกะเฮ้ย
ยายยาย
เฮ้ย ส่วนพวกเจ้าก็ส่งหมาเลี้ยงแกะมาให้พวกข้าดีไหม
แบะ ฝูงหมาป่าก็สยะยิ้มแยกเขี้ยว <laughs> แล้วพูดต่อด้วย <laughs> เดี๋ยว
หมาป่าเจ็บคอ
หมาป่าเจ็บคออืมชุ่มคอขึ้น
เจ้าพวกแกะโง่เอ๋ยคิดหรือว่าพวกข้าอยากเป็นเพื่อนกับพวกเจ้าจริง
แบะ
ยังไงพวกเจ้าก็เป็นอาหารของพวกข้าอยู่วันยังค่ำ
หมาป่าพูดจบก็กระโจนเข้าขย้ำแกะกินจนหมดฝูง แล้วพูดต่อด้วย <laughs> เดี๋ยว
หมาป่าเจ็บคอ
หมาป่าเจ็บคอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ยากที่ศัตรูร้ายจะกลับกลายเป็นมิตรที่ดีได้ แบะ
อ่าจบแล้ว ชอบชอบโทนนี้ไหม
อย่างนี้โอเคไหมฮะ
อ๋อชอบโทนนี้เลยเหรอ
โอเค ครับหมาป่านะครับกินสเต็ปซิลเยอะๆ
<laughs> หมาป่าเจ็บคอ
โอเคงั้นเดี๋ยวพวกพี่กับป๋าเต็ดจะไปอ่านนิทานเก็บไว้ให้น้องๆได้ฟังกันเนาะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะลองอัดดูนะครับ
อ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า นี่ถ้าเจ้าไม่มีประโยชน์กับข้าข้าก็คงไม่ชมเจ้าหรอก ตอนนี้จะไม่มีเสียงแล้ว รู้สึกเจ็บคอไปหมดเลยหอนทั้งวันเลย ภารกิจสุดท้ายของเราวันนี้ค่ะป๋าเต็ด
ครับ
อ่าเรามามอบให้กับเขากันเอาเลย
มีนมด้วยนมรสจืด
ทาง Ride for Hero ก็ได้
ครับ
จัดเครื่องอัดเสียงให้ด้วย
เป็น
อืม
อุปกรณ์เฉพาะสำหรับคนตาบอด
เป็น
ขอให้น้องๆตั้งใจเรียนแล้วก็สนุกสนานกับการเรียนเยอะๆนะครับจากป๋าเต็ดครับ ขอให้น้องๆตั้งใจเรียนและก็สนุกสนานกับการเรียนเยอะๆนะครับ
โอ้เสียงชัดมาก เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะมีความสุขกันมากๆนะคะรักนะคะเดี๋ยวลองเสียงจิ้งหรีดให้กริ๊ดกริ๊ดกริ๊ด จากพี่หมอเจี๊ยบค่ะ กำลังใจให้กับน้องๆนะคะมีความสุขกันมากๆนะคะรักนะคะเดี๋ยวลองเสียงจิ้งหรีดให้กริ๊ดกริ๊ดกริ๊ด จากพี่หมอเจี๊ยบค่ะ เออ
เดี๋ยว
น้องๆเขาก็จะได้หัวเราะอะไรอย่างนี้ทุก
เดี๋ยว
ดีจังเลย
ครั้งไง
เดี๋ยวตอนเปิดเทอมวันที่หนึ่งผมจะเอาเสียงนี้ออกออกเสียงตามสาย
มีความสุข
โอ้โห
พูดจริงปะเนี่ย
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทีมงานมาเยี่ยมมาให้กำลังใจนำสิ่งดีๆมาให้พวกเราครับเหมือนสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นแรงผลักดันช่วยให้คณะครูของพวกเราดำเนินกิจกรรมในการพัฒนาเด็กๆให้เติบโตเป็นเด็กที่มีอนาคตเป็นคนที่ดีของสังคมต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก การที่เราจะเข้าใจผู้อื่นได้เราอาจจะต้องทดลองใช้ชีวิตแบบเขาดูหลายสิ่งหลายอย่างที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาปกติเนี่ยมันมีความสำคัญอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลยก็ก็เป็นวันที่ประทับใจมาก
อ่า แล้วเจอก็อยากฝากไปถึงนะบางคนที่กำลังเจอกับอุปสรรคปัญหาใดๆและท้อใจอยู่อยากจะให้ลองมองน้องๆเขาดูว่าเขาไม่มีสายตาที่มองเห็นโลกเขามืดไปหมดแต่ชีวิตเขายังสดใสได้
อืม วันนี้ต้องขอบคุณเจี๊ยบจริงๆฮะที่ชวนมาเที่ยวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้ประโยชน์ทำให้ได้เรียนรู้ว่าเจี๊ยบเป็นคนขับรถได้แย่มาก ครับ
งั้นวันนี้จะก็ต้องขอบคุณป๋าเต็ดมากที่มาร่วมสนุกกับเราแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจให้ไปกับพวกเรานะครั้งหน้าถ้ามีโอกาสมาอีกนะคะ
ครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับยินดีเป็น
อ่าวันนี้เจอกับป๋าเต็ดเดี๋ยวต้องไปส่งป๋าให้ถึงบ้านก่อนไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นกลับมาเจอกันใหม่กับ
<laughs>
Ride for Hero นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
Ride for Hero ส่งสุขเคลื่อนที่
ปี สองพันยี่สิบ ทั่วทั้งโลกต้องเจอกับมหาวิกฤตโควิด แต่ทุกอย่างจะผ่านไปได้ขอแค่คุณมี
ปัญญาปันสุข
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หนึ่งทุ่มสิบห้าเริ่มปันสุขจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้